สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง SRD เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาทำว่าวนะครับผมที่ใช้แค่กระดาษกับเชือกนะครับ มาดูวิธีการทำแล้วมันจะขึ้นได้จริงไหม ไปดูกันเลย ไปพิธีกรของเราก็จะมีน้องพีนนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ต้องมีกระดาษนะครับ แล้วก็เชือก ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะพับครึ่งนะครับ พับครึ่งแบบนี้เลย เอามุมมาใส่มุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่มุมทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็รีดรีดแบบนี้ ทำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็กางออกนะครับ มันก็จะเห็นมุมตรงกลาง ต่อมาก็พับเข้ามานะครับ เว้นความห่างให้มันนะครับนิดนึง ไม่ต้องพับติดมุมนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ก็พับทั้งสองด้านนะครับ เข้ามา โอเค มาก็เราก็จะเจาะรูนะครับ ช่วงขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ เจาะรูกันเลย ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ทำแบบนี้นะครับ โอเค เราก็ได้รูแล้วนะครับทุกคน ต่อมาเราก็เจาะรูข้างล่างนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ โอเค รูใหญ่รูเล็กก็ได้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไป มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะก็ได้นะครับ นี่นะครับ ให้มันได้แบบนี้นะครับ ทั้งหูซ้ายและหูขวานะครับ เราก็จะทำให้มันกว้างๆนะครับ เวลาเราวิ่งมันก็จะได้กางปีกออกได้แบบนี้นะครับตัดเชือกกันเลย เชือกก็ประมาณนี้นะครับ เราจะมาเตรียม ส่วนข้างล่างกันนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ผมก็จะเอาไม้บรรทัดวัดนะครับ แล้วก็ ฉีกลงมาเลยนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้มา แบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาเจาะที่หางว่าวกันเลยนะครับ ตรงนี้นะ โอเค อย่างนี้นะครับ ทำมาแล้วก็ร้อยรูเลยนะครับ ด้านหนึ่งใส่ที่ตรงนี้แล้วอีกด้านหนึ่งใส่ที่ตรงนี้นะครับ โอเค แลนเสร็จแล้วครับ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ ที่มันเลยออกมาแล้วก็สามารถตัดออกได้นะครับ นี่ครับ เราเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต่อ ได้ใส่เลยนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปลอง ที่สนามที่โรงเรียนนะครับ มันถึงจะกว้างนะครับ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวตัดไปที่สนามที่โรงเรียนเลยแล้วกัน ไปเลย นี่นะครับทุกคน เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับผมเราลองไปลองเล่นกันดูนะครับ ทดสอบกันดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ทุกคน ไป สอบเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้มือนะครับ ไปทำจากกระดาษ วาดรูปนะครับ มันไม่ขึ้นครับ นี้ผมทำจากกระดาษเขียนนะครับ กระดาษหนังสือเราเลย ไปลองเล่นกันเลย ทดสอบไปเลย พอ ผมเป็นว่ามันขึ้นนะครับทุกคน <sighs> จะตายแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ไปแล้ว